เดินต่อค่ะ เดินต่อ เมื่อกี้ยายหยุด ลงคลิป เรียวนะคะ ยายหยุดลงคลิปเร็ว ผู้เฒ่าพากันเดินขึ้นไปข้างบนนี่จะลงได้ไหมนะ ใครมั่งอยู่แต่ในบ้าน คลิป วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาถ่ายต้นไม้สวยๆให้ดูค่ะ คลิป สวยๆ อ้าว ก็คิดว่าผู้เฒ่าที่ไหนได้เด็กหนุ่มๆวัยรุ่น นี่ค่ะ มีแต่ดอกไม้ ยายมาถ่ายดอกไม้ให้ดูนะคะ ช่วยดูให้ยายหน่อยนะคะ ก็ประมาณ 5-6 นาที 10 นาที 10 นาทีมันก็ยาวไปหน่อยเนาะ ก็ถ่ายคลิปดอกไม้นี่ก็ประมาณ 5-6 นาทีอ่ะ <coughs> ถ่ายตรงนี้ให้ดู เห็นไหมคะ คนชอบก็จะไปดูแบบตรงนู้นนะคะ นี่ ไม่รู้ อุ้ยหอมมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ลูกอะไรค่ะ ไม่รู้ดอกอะไรค่ะ
Я тебя представил, блядь.
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หอมมากๆเลยค่ะ อันนี้มันน่าไปปลูกในบ้านจัง หอมค่ะ หอม นี่ค่ะ ชื่อดอกเขาค่ะ นี่พันธุ์ดอกไม้เขา เขาจะมีให้เราดูค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีชื่อดอกให้เราดู สวยมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ เที่ยวเรา ตัว ไม่บอก สวยนะคะ เป็น มันน่าไปเลี้ยงเนาะ เขาไม่มีอะไรนะคะมีแต่ดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะเยอะ ตรงนี้ ถ้าไปอีกที่หนึ่งอ่ะโอ้โหที่ไอ้ กัตตาลีนานะ ต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะกัตตาลีนา เดินข้ามไปฝั่งนู้น ยายไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์ยายมาถ้ารถมอเตอร์ไซค์ยายมายายก็ หาถ่าย เห็นไหมคะ ก็ไปหน่อยนะคะ แป๊บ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 ยายก็เดินมาตรงที่ยายแล้ววันนั้นที่ยายยืนอยู่นะคะ ที่ยายมานั่งถ่ายไลฟ์สดนะคะ นี่ จะให้ดูใบไม้แปลกๆนะคะต้นไม้แปลกๆบ้านเรามีไหมคะ นี่ค่ะ เขาไม่ได้มาแต้มสีนะคะมันจะเป็นของมันเองค่ะ จะเป็นของมันเองค่ะ อ้าวตายหาแล้วตรงนู้น เขามีดนตรีอะไรคะน่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างใต้ไม่ขาวนะคะมันจะขาวแต่ข้างบนอันนี้เขาไม่ได้มาป้ายสีนะคะ ไม่ได้มาป้ายสีมันจะเป็นของมันเองค่ะ มันจะเป็นของมันเองค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะใต้ใบไม่มีนะคะไม่ใช่เขามาป้ายนะคะพันธุ์ของเขาเองไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบอก ไม่รู้มีเขียนบอกอยู่ตรงไหน มีเขียนบอกอยู่ตรงไหน <coughs> มีเขียนบอกอยู่ตรงไหนไม่รู้ค่ะ ไม่มีที่เขียนบอกนะคะ ไปค่ะเดินต่อค่ะ เดินต่อ นี่วันนั้นยายนั่งอยู่ทางนู้นค่ะ โอ้โห ทหารลง ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง ทหารลง ทหารวัยรุ่นค่ะนี่ดอกกุหลาบ ยังนะคะยังไม่บานเพราะมันจะบานตอนหน้ายุหนุด เมื่อวันนั้นยายมานั่งอยู่ทางนู้นนะคะ ยายมานั่งอยู่ทางนู้นนะ ยายมานั่งอยู่ทางนู้นเห็นไหมคะ วันนี้ยายเดินไกลเลยนะคะ ยายเดินไกลเลยเดินทางยาวเลย เดี๋ยววันไหนยายจะไปทางนู้นนะคะ ยายจะไปทางนู้น จะไปทางนู้นอ่ะไปทางนู้นให้ดู ตรงที่ยายเคยถ่ายหิมะเอาลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวยายคือแบบมันเดินวนกันได้ค่ะ ยายว่ายายจะเดินย้อนกลับไป ที่เดิม ตรงนั้นเขาคงมีดนตรี นี่ค่ะ เมื่อกี้ยายเห็นคนเด็กนั่งตกปลาตรงนี้ไปไหนแล้วคะนี่ดอกกุหลาบเยอะแยะเลยค่ะมันกำลังบาน กุหลาบนี่หอมนะคะ อันนี้เปล่าไม่รู้ที่เขาไปทำน้ำหอม นี่เมื่อกี้ยายยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ ยายยืนอยู่ตรงนู้น ยายจะข้ามตรงนู้นก็ได้แต่ไม่ข้ามมายายก็เดินต่อมาอีกค่ะ แต่ยายจะถ่ายให้มันได้8 นาที ไม่มีอะไรนะคะยายถ่ายธรรมชาติให้ดูไม่มีอะไรเนื้อหาสาระอะไรให้ นั่นมาก็ยายถ่ายธรรมชาติสวยๆให้ดู สวัสดีค่ะ